สวัสดีพวกนะครับ ก็กลับมาพบกับผมข้างนะครับใน DCS World นะครับกลับขึ้นไป S16C โอเค คลิปนี้นะครับ ก็มาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ของ S16 นะครับ ซึ่งตอนนี้ S16 เนี่ย สามารถใช้Air to Ground Radar ได้แล้วนะครับซึ่งจะมีความ คล้ายคลึงกับของ S18 ระดับหนึ่งนะ แต่ว่าจะมี เรื่องของปุ่มที่อาจจะ <laughs> ยังไม่ดี เป็นรู้สึกเรื่องฟังก์ชันมันยังเป็นเวอร์ชันแรกนะครับต้องรอเขาปรับปรุงแก้ไขก่อน ก็จะมาสาธิตให้ดูแบบคร่าวๆนะครับ โอเค มาที่ห้องนักบินนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ Air to Ground Mode นะครับ ให้กดเลข 2 นะครับปึ๊บ อ่ะ หรือว่ากดที่ UFC เราข้างหน้าก็ได้ครับไปที่ Air to Ground นะ AKG เมื่อเข้าสู่ Air to Ground นะครับ จอ FD ด้านซ้ายเนี่ย จะเปลี่ยนเป็นAir to Ground Mode Radar ให้นะครับอัตโนมัติ Air to Ground Mode Radar นะครับหลักๆ คือเราใช้ในการ ดูภูมิประเทศนะครับ ดูเป้าหมาย ตัวที่เป้าหมายเนี่ย มันจะมีขีดจำกัดของเรดาร์ตัวนี้อยู่คือ เป้าหมายที่มีขนาดเล็กนะครับ หรือว่าเราอยู่ไกลเนี่ย เวลามันแสดงผลภาพมาเนี่ย มันจะแสดงผลไม่ชัดนะครับ มันจะดูไม่ค่อยออก แต่ถ้าไปดูเป็นแผนที่นะครับ เช่น อันเนี้ยเป็นชายหาดเป็นเมือง เป็นภูเขานะครับ เราก็จะดูได้ ตัวที่ตรงไหนเนี่ยที่เราไม่สามารถ เรดาร์มองไม่เห็นเนี่ย มันก็จะเป็น reflector สีดำๆอย่างนี้ไปนะครับ ส่วนที่เห็นก็จะกลายเป็น reflector ขาวดำ contrast เอาอย่างนี้เนาะ เวลาเราใช้งานเนี่ย เราจะต้องปรับพวกแสงอะไรต่างๆนะในจอคู่ไปด้วยนะ เพื่อ ให้ได้ภาพนะครับที่เรียกว่า ชัดที่สุดสำหรับเรานะครับ อย่างเช่นเนี้ยปรับแสง ปรับแกมมา ปรับ bridge อะไรต่างว่าไปนะครับ นี้ตัวจอนะครับ FD ตัวเนี้ย ถ้าเราไม่ได้เลือกอยู่นะครับ ก็ให้เลือกนะครับปุ๊บเราก็จะสามารถ เลือก cursor นะครับ ไปมาได้นี่ชี้ไปนะครับ นี่สัญลักษณ์ต่างๆใน ตัวจอเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ บางส่วนเนี่ยจะยังไม่สามารถใช้ได้นะครับ โอเค GM นะก็คือกรา ตัวโหมดนะครับ ซึ่งจะมี ground mode นะครับ ground moving target นะครับGMT C mode นะครับจะใช้ ground mode แต่ว่าจะ แสดงผลได้ดีขึ้นสำหรับ การสแกนบนท้องทะเลนะ เอาไว้หาพวกเรือนะครับBCN นะครับยังใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ Standby ก็คือ เป็นการปิด เรดาร์ไปนะครับ ปุ๊บเราจะกลับไปที่ ground mode นะครับ Man ตรงนี้นะครับ manual นะครับ ก็คือเป็นการปรับ ให้ตัวจอเนี่ยสามารถ zoom in zoom out ได้นะครับ ตอนนี้จอเราอยู่ auto นะครับ คือถ้าเรากดตรงนี้จะกลายเป็น manual นะครับ ที่แสดงผลตรงนี้คือเป็นการกดเข้าสู่โหมดนั้นนะครับ เมื่อเราเข้าสู่โหมด manual แบบนี้นะครับ เราสามารถ ซูมจอนะครับ แบบนี้ได้นะครับขยาย กับ zoom out zoom in zoom out ได้นะครับ ถ้าเป็น manual นะครับ มันจะ zoom in zoom out ไม่ได้ มันจะจัดการโดยการขยายเอง โดยการที่ ประมาณว่าเมื่อเราเข้าใกล้ จุดที่เราเล็งไว้เนี่ย มันจะซูมให้เองอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย manual ดีกว่า ตรงกลางนี้นะครับที่เขียนว่า none นะครับ ตรงนี้คือการปรับโหมดนะครับ การสแกน การแสดงผล เป็น EXP นะครับ คล้ายๆ High Resolution อาจจะมองเห็นไม่ชัด ให้ปรับเป็น DBS นะครับ อันนี้จะเป็น High Resolution มากขึ้น DBS 2 ก็จะเป็น High Resolution สูงสุด ซึ่ง เมื่อเราใช้โหมดแสดงผลที่มีความชัดมากขึ้นเนี่ย คุณจะเห็นว่าเรดาร์มันจะสแกนช้าลงนะครับ และใช้รอบการสแกนเนี่ย ที่นานขึ้น Override นะครับ ไม่มีอะไรก็แค่ปิด เรดาร์ไป CNT นะครับ CNTL นะครับ Control นะครับเป็นการ setting นะครับของเรา ว่าเราอยากให้มันแสดงผลอะไรบ้างนะครับคร่าวๆ Baro นะครับ ยังไม่มีอะไรนะครับ FZ นะครับคือ freeze นะครับ freeze ในที่นี้คือเอาไว้ แช่จอนะครับ ให้ภาพเนี่ยมันอยู่อย่างนี้นะ เพื่อที่ว่าเวลาเรา ถ้าเครื่องบินขยับอย่างตอนนี้ผมให้เครื่องบินมัน freeze อยู่นะครับ คือมันจะสแกนไปเรื่อยๆแล้ว คือเครื่องบินมันจะสแกนไปเรื่อยๆแล้ว ภาพเนี่ยมันจะขยับนะครับ นี้บางทีเราต้องการเลือกเป้าหมายนะครับ เราต้อง freeze ไว้นะครับ เพื่อ ให้ภาพมันคงที่นะครับ แล้วก็ select ไปนะครับ SP นะ Snow Pulse นะครับคล้ายๆ การว่าเราไม่ต้องการเลื่อนจอนะเซนเซอร์จะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เราจะสามารถ เลือก cursor บน HUD แทนได้นะครับ เห็นไหมวิ่งไปวิ่งมา คือถ้าเราไม่อยากให้มัน sync กันนะครับ เราก็ กดเปิดไว้ แต่ถ้าเราปิดเนี่ย มันก็จะ sync กันนะครับทำงานคู่กัน CZ นะครับ ใช้ในการให้ cursor นะครับ ของตัวเรดาร์เนี่ย มองไปยัง waypoint ของเรานะครับ อันนี้ผมเลือก waypoint 1ผมเปลี่ยนเป็น waypoint 2นะครับ ปุ๊บมันจะดีดไปด้านซ้ายนะ เพราะว่า waypoint 2อยู่ทางด้านซ้าย zoom out ออกมาทีสิ นี่คือ waypoint 2นะครับ อีกทีหนึ่งอันนี้คือ waypoint 1นี่คือ waypoint 2เห็นไหม ดังนั้นถ้าเกิดว่าใช้ i2 Radar ใช้คู่กับ waypoint ผมว่ามันจะมีความสะดวกมากที่มากขึ้นเลยนะ เพราะว่ามันจะดีดไปยังจุดที่เราต้องการโดยเฉพาะได้ แต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ไว้ใช้ในการ search เป็นแผนที่แบบนี้ผมว่าก็โอเคนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้ของแต่ละคนไป ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มคำสั่งสำหรับการเปลี่ยนโหมดของตัวจอ FFD ด้านซ้ายนะครับแถวด้านซ้ายอันนี้ก็เห็นไปแล้ว อันนี้คือระยะนะครับ A6 นะครับคือ ความกว้างนะครับในการสแกน อันนี้คือ 6 บาร์นะครับ 3 บาร์ มันก็จะสแกนถี่ขึ้นเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่ามุมก็จะแคบลงแล้ว 1 บาร์ มันก็จะแคบลงไปอีกนะครับ EGM นะครับ อันนี้คือคล้ายๆแบบ Emergency นะครับในการสแกนประมาณว่าปรับ rate การสแกนนะครับ อย่างเช่นนี้ อันนี้คือเข้าสู่ EGM คุณจะเห็นว่าเรดาร์มันจะสแกนเร็วมากนะครับ แต่ภาพที่ได้เนี่ยมันจะแตกนะครับ ถ้าซูมโหมดปกติก็จะชัดขึ้นแบบนี้ ทีนี้ในจอนะครับ ด้านขวานี้ที่เขียนว่า 0004.41 อันนี้คือ เวลาของเรานะครับ ไปถึงจุดที่ cursor เราเลือกอยู่นะครับ ส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับ นี่ อันเนี้ยมันสามารถใช้ในการแสดงผล Blue Eyes ได้นะครับ คืออันนี้มันจะลองเป็น ADI อยู่ สามารถเปลี่ยนให้มันจะลองเป็น Blue Eye ได้นะครับ เอาไว้เทียบว่า จุดที่เราอยู่นะครับ กับ Blue Eye อยู่ตรงไหน ในการอ้างอิงจุดต่างๆนะครับ โอเค อันนี้ผมจะ pause แล้วก็ จะไปทิ้งระเบิดใส่เครื่องบินนะครับ ซึ่งจะอยู่บนสนามบินนะครับ เขาจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ปุ๊บ แล้วก็ปรับการสแกนนะครับ ไปที่ 40 นะครับ ยิ่งเราอยู่ไกลนะครับ ภาพมันก็จะเบลอไปด้วยนะครับ แต่เราอยู่ใกล้ภาพก็จะชัดขึ้นไปด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมบินมาใกล้ จุดที่ผมต้องการทิ้งระดับหนึ่งแล้ว ตอนนี้ภาพก็อย่างที่เห็นเนาะอันนี้ใช้โหมดปกติ ผม ต้องการภาพที่มีความชัดมากขึ้นนะครับ กด EXP จุดดำนะ มันเป็นจุดบอดมองไม่เห็นนะครับ ก็ ผมจะปรับเป็น DBS นะครับ ดูทีซิว่ามันสแกนเห็นเลยไหม ปรับมา CZ ทีหนึ่งนะครับ ปุ๊บ โอเค ภาพมาได้อย่างถูกต้องนะครับ ทีนี้ คุณดูไม่ออกใช่ไหม จะต้องปรับแสงนะครับ อ่าฮะ แสงแบบนี้ ทำไปจะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ โอเค แสงเร่งสุดไป contrast นิดหนึ่ง โอเค DBS 1 ยังเห็นไม่ค่อยชัด คุณสามารถซูมมันไปได้ทีหนึ่งนะครับ ปุ๊บ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง โอเค ภาพก็ ขยายขึ้นแหละ แต่ยังเห็นไม่ชัดอีกนะครับ ปรับเป็น DBS 2 นะครับ ปุ๊บ ให้มันสแกนละเอียดขึ้น ปุ๊บ ถึงตรงเนี้ยคุณจะเริ่มมองเห็นแล้วว่าเป็นอะไรนะครับ อันนี้คือเมือง ตรงนี้คุณจะเห็นว่าเป็นเส้นยาวๆสีดำๆอันนี้คือรันเวย์นะครับ อันนี้คือแท็กซี่ parking zone แล้วก็อันนี้คือวัตถุอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งอันนี้ผมรู้อยู่แล้วมันคือเครื่องบินนะ เพราะผมเป็นคนใส่เอง <laughs> โอเค ผมซูมไป10นะครับ ปึ๊บ พอเป็นภาพระดับนี้เนี่ย คุณจะเห็นวัตถุ เป็นรูปเป็นร่างไหมอาจจะไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างแต่รู้แหละว่าเป็นวัตถุขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็บางทีคุณต้องจินตนาการนะว่าเนี่ยคือสนามบินนะครับ นี่คือรันเวย์นี่ taxiway นี่ parking zone อันนี้คือกลุ่มก้อนอาคารซึ่งน่าจะเป็นโรงเก็บนะครับอันนี้4ตัว อาจจะเป็นโรงเก็บก็ได้เป็นเครื่องบินก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมอยู่ห่างจากสนามบิน เป้าหมายนะครับ ก็20 ไมล์ โอเคทีนี้คุณต้องการ ล็อกเป้าตรงนี้ใช่ไหมคุณเลื่อนจอได้นะครับเลื่อนภาพ แต่ทุกครั้งที่สแกนเห็นว่าภาพมันจะเปลี่ยนแล้วมันจะดีดกลับนะครับ เห็นว่าภาพ คือ เรดาร์มันสแกนตาม cursor ที่เราเลื่อนนะครับ และมันไม่ได้ real time นะครับมันพอเราเลื่อนไปทีนึงแล้วเราต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ใช่ไหม โอเค เสร็จปุ๊บ มันดีกลับ ภาพสแกนใหม่ละวับ เห็นไหมมันจะ delay นะครับมันไม่ทันทีทันใด ทีนี้คุณต้องการจะล็อกเป้าตรงนี้ใช่ไหม ผมแนะนำให้ freeze จอไว้นะครับปุ๊บ แล้วคุณจะได้เลื่อนได้อย่างอิสระนะครับตามที่ต้องการ เลื่อนตรงนี้เสร็จปุ๊บกด ช่วยคำสั่งนะครับเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้TMS นะครับ up down นะครับ down จะเป็นยกเลิกนะครับ up จะเป็น select นะครับสำหรับใน S16 ก็ up ไป โอเคทำไม up ไปแล้วมันถึงเลื่อนอยู่ตรงนี้ล่ะมันไม่อยู่ตรงนู้นนะครับ คืออย่างที่ผมบอกครับว่า เมื่อเราเลือก cursor ในจอ ในการเรดาร์ มันอิงตามตัวเลขพิกัด GPS ที่คุณเห็นนะครับแต่ภาพที่เราเห็นน่ะ ที่มันแสดงผลอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ตรงกันนะครับดังนั้น มันจะต้อง แก้ไขให้มันตรงก่อนนะครับผมจะกดยกเลิกนะครับปุ๊บแล้วก็ให้มันสแกนใหม่นะครับ โอเค ผมมาสแกนใหม่ไปปุ๊บผมจะ freeze ใหม่ เลื่อนมาตรงนี้นะครับแล้วกดทีหนึ่ง โถย โอเคมาสแกนใหม่ละผมก็จะเลื่อนใหม่นะครับปึ๊บมาอยู่ตรงนี้นะ โอเคเราก็รอ โอเคคุณจะเห็นว่าภาพมันอัปเดตแล้วนะครับ ก็จะกด freeze ใหม่นะครับแล้วกด select นี้ตรงแล้ว ถ้าคุณยกเลิกนะครับก็เอาใหม่ทีนึง ปึ๊บโอเค เสร็จ จะเลือกให้มัน เป็นตัวแรกกันตัวนี้แล้วกด select นะครับปึ๊บ เมื่อคุณเลือกนะครับมีพิกัดขึ้นมานะครับ มีเส้น guideline ขึ้นมาให้นะครับซึ่ง มันก็แสดงผลบน HUD ด้วยอย่างนี้นะครับ อย่าลืมปรับระเบิดเป็น CRP นะครับปรับเป็นแพร ที่เป็นระยะสัก100 ฟีตก็แล้วกัน บางคนจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ได้เอาเมาส์กดบนจอนะครับ คือ ถ้าใครดูตั้งแต่ปีที่แล้วก็จะรู้นะว่าผมมีไอ้ Cougar Case นะเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้กดบนจอในเกมนะ ผมกดบน จอยสติ๊กที่เสียบแยกมาทีนะครับ ตั้งเป็น 7 ก็แล้วกันนะครับ แล้ว enter ปุ๊บ เสร็จ ตั้ง nose tail ด้วย เรียบร้อย เลือกเป้าหมายอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็บินไปตามที่เรา select ไว้นะครับ โอเค ตรงนี้คุณจะเห็นฟีเจอร์อย่างหนึ่งคุณจะเห็นไอคอนเราวิ่งดุ๊ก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 นะครับ เป็นตัวจำลอง เครื่องบินเราขึ้นมานะครับ แล้วก็มีทิศทางมีระยะให้นะครับ ว่าเราห่างจากเป้าหมายเท่าไหร่ อันนี้ห่างจากไป 20 ไมล์นะครับ เหลือ 19 นะครับ แล้วก็ bearing 3 305โอเค ใช้เวลาประมาณนาทีหนึ่งนะครับ ก็จะกอเอา ปุ๊บ ก็บินให้ตรง guideline ก็พอนะครับ จะดูผ่านจอตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมอะ ดูผ่าน HUD มันง่ายกว่านะ เพราะว่ามันอันใหญ่ โอเค อีก 6 5 4 3 2 1 กด Weapon Release ปุ๊บปุ๊บ ไปหมดละ 6 ลูก เกลี้ยง ไปแล้วระเบิดร่วงมานู่นแล้ว เห็นไหม โอเค เราก็จะเร่งเวลาอีก เห็นคือมีสีลำนะครับ แวบ ปุ้ม โอเค มันก็ไม่ถึงกับเป๊ะมากนะครับ คือ เราดูภาพในการเล็งนะครับ เราไม่ได้อิงจากพิกัด GPS โดยตรงอ่ะ ถ้าเราอิงจากพิกัด GPS โดยตรงในการกรอกตัวเลขอ่ะ มันก็จะกำหนดจุดได้เป๊ะกว่านี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นอยู่กับชนิดระเบิดแรงลมแรงต่างด้วย แต่อันนี้ก็ถือว่าอยู่ใกล้ใกล้เป้าหมายแล้วนะครับ ถ้าใช้ระเบิดแรงสูงมันก็จะเละกว่านี้นะครับ โอเค ทิ้งเสร็จแล้วนะครับ ก็เลือกจอนะครับ แล้วก็ cancel ไปนะครับ กลับไปที่โหมดปกติ แล้วก็ดูภาพต่อไปซะ ปึ๊บปึ๊บ นี้คุณก็จะเห็นนะครับ ตรงนี้เป็นภูเขาสูงนะครับ ตรงที่เป็นสีขาวคือส่วนที่เรดาร์ reflect ได้แล้วมองเห็นนะครับ ส่วนที่เป็นสีดำคือ เรดาร์มองไม่เห็นนะ เป็นจุดบอดไปนะครับ โอเคครับ ก็จบกันไปกับการสาธิต Air-to-Ground Radar นะครับ ฟีเจอร์ใหม่ของ S6 ที่มาเติมนะครับ ก็ เรียกว่าเติมฟังก์ชันให้มันดีขึ้นเนาะ แต่โดยรวมอะฟังก์ชันมันยังไม่ครบแหละ มันยังมีอีกหลายส่วนที่ ยังไม่ทำนะครับ ก็ต้องรออัปเดตต่อไปเรื่อยๆ แต่อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่ดีนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ หลักๆอ่ะใช้บน หลักๆเนี่ยถ้าใช้ในการแบบหาวัตถุที่เป็นรถอะไรเงี้ยผมมองว่า มันหายากนะเพราะรถเป็นคันเล็กด้วยนี่ขนาดเครื่องบิน TU-95 ที่ขนาดใหญ่คุณยังเห็นเป็นก้อนขาวๆเลย แล้วนับภาษาอะไรกับรถคันที่เล็กกว่าอีก <laughs> เนาะแต่ว่าถ้าใช้ดูเป็นแผนที่นะครับในการแบบกำหนดจุดผ่าน เรดาร์นะครับโดยที่สภาพอากาศเนี่ยแบบไม่เอื้ออำนวยอะไรเงี้ยเราก็พอได้นะครับ อีกทั้งคือถ้าใช้หาเรือนะครับบนทะเลอ่ะผมว่ามันจะ work นะเพราะว่า บนทะเลอ่ะ โล่งอ่ะไม่มีอะไรเลยแล้วเรือมันเด่นๆนะครับมันก็จะหาเจอนะครับ โอเคการกำหนดอันนี้ก็เหมือนการกำหนดจุด CCRP นะครับ ใช้คู่กับอาวุธต่างๆได้นะครับงั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับเอาไว้เจอคลิปไปนะครับ